สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเจอจุดตรวจนะครับ หน้าวัด หัวสะพานนะครับ เป็นจุดตรวจจราจร สน.พระโขนงอีกแล้วครับ ของสน.พระโขนงครับ ครับ ข้างในเต็มครับ มาเลยครับข้างใน จราจรสน.พระโขนงอีกแล้วครับหน้าวัดหัวสะพาน นะครับ ดูครับ ขั้นเดิมครับขั้นสุเมธขั้นเดิมครับหน้าวัด หัวสะพานครับนี่นะ นะครับผู้ชมครับ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วครับ วันนี้พามาเจอครับหน้าวัดหัวสะพานครับอ่า เส้นนี้จะจะออกเส้นคลองเตยได้ครับ โอ้โหหกล้อสิบล้อเยอะมากครับ นะครับ นะครับอันตรายครับถนนเลนเดียวนะครับ ถนนเลนเดียวครับเลนเดียวนะครับ ล้อสิบล้อเห็นไหมครับ คนเดิมครับคนเดิมครับ แต่วันนี้เปลี่ยนมาหน้าวัดหัวสะพานครับนะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเข้าไปเรียกในนะครับ ผู้ชม นะครับ ข้างในจะเป็นจุดข้างในจะมีกรข้างในครับตรงนี้นะ งานข้างในบริเวณนี้ นี่ครับ นะครับ ข้างในจะเป็นจุดเรียกเข้าไปข้างในบริเวณนู้นเห็นไหมครับ สวัสดีสมาชิกด้วยครับแล้วผมขอขยับขากล้องแป๊บนึงนะครับ ของนี่เป็นของเขตพระโขนงครับ กินยามากครับกินมาอยู่เส้นรัดหัวสะพานเนี่ยครับ สายเก่านะครับสายเก่า เป็นเส้นทางรถไฟสายสายเก่า
รับชมต่อเนื่องไปเลยนะอ่าพี่จากพี่แจ็คไงนี่
ครับรับตัวยาวๆไปเลยครับ ใช่ครับ อ่า อยู่ห้าชั่วโมงก็อยู่ครับเวลานี้ครับว่างครับ วันนี้ผ่านมาเจอครับไม่มีงานครับ
ไม่ต้องถามใช่ไหมว่าง
ตรงนี้มันอยู่ช่วงไหนครับพี่บอย
อ่าหน้าวัดสะพานครับ อ่า
ตั้งบ่อยไหมตรงนี้
อ่าส่วนใหญ่จะมาหัวค่ำประมาณช่วงสองทุ่ม ถึงสี่ทุ่มส่วนใหญ่จะย้ายไปสี่ทุ่มเนี่ยจะย้ายไปหน้าสอนอ อ่าแต่จริงๆตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายมากนะ
ใช่ใช่มันเป็นถนนเลนเดียว
เพราะว่าลงจากสะพานมา
ใช่ลงจากสะพานมา
อืม จะ ยุทธวิธีหรืออะไรยังไงเนี่ยผมมองว่าความปลอดภัยของประชาชนนะครับ
ใช่
ต้องอยู่เป็นอันดับหนึ่งนะความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยก็ต้องเป็นอันดับสองเนาะ
พอรถ พอรถพ่วงเยอะสิบล้อเยอะมากนี้
ใช่ ใช่ใช่ ตะกี้ก่อนมาผมถ่ายไว้อยู่ฮะ
อ่า
บางทีสะจะจับมอไซค์คันเดียวพุ่งไปสามคนเนี้ยถ้าเทรลเลอร์เขาเบรกไม่อยู่
อ่า
ชนกันขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาเองก็ไม่ปลอดภัย
ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับอ้าวกระบงกระบวยกระบองหล่นไปแล้วดูรถเกี่ยวหล่นไปแล้ว หลุดไปแล้ว นี่ครับ กระบองกระเด็นกระเด็นกระดองไปหมดแล้วนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งนู้นน่ะ เป็นพื้นที่วัดนะ
อ๋อไปที่วัด
อ่าใช่ใช่เป็นน่าจะเป็นเขตอภัยทานด้วยเพราะด้านนี้เป็นเป็นคลองเนอะ
ฝั่งนี้จะออกของ
ไม่ให้ตกปลา
ฝั่งนี้จะออกของเจอใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นสอนอท่าเรือ
อืมมันใกล้ครอบครอบเกี่ยวกันแน่ข้ามสะพานกันไม่เป็นข้าเรือแล้ว
ใช่ใช่ครับ
สิบล้อหกล้อเยอะมากครับ ว่าอันตรายนะผมบอกว่าอันตรายมากนะ
อ่า จริงๆนะส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะใส่รองเท้ายุทธวิธีเนอะ
ใช่
อ่าอ่า
อ๋อใส่ผ้าใบครับ
อ่า อ่าอ่านี่แฟชั่นด้วย
แฟชั่นใหม่
อ่าส่วนใหญ่ก็ใส่รองเท้ายุทธวิธีกันนะอะไรเห็นใน TikTok อะไรนะอ่าอยากได้รองเท้าอะไรอะรองเท้ายุทธวิธีอะ
ง่ายไงหน้าใส่ผ้าใบจะคล่องแคล่วไงคล่องแคล่วว่องไว
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นก็เป็นผ้าใบนะแต่เป็นรองเท้ายุทธวิธีสีดำล้วนไม่มีลวดลายไม่มีแฟชั่นนะ
อืม อืม
อ่า ไม่มีแฟชั่น
อืม
เบาเพื่อความคล่องตัว
อืม เจ้าที่สิบนายได้นะครับวันนายได้อยู่ เจ้าที่จะ
ไม่แต่คือที่สงสัยเกิดข้อสงสัยนะ
อืม
อ่าสน.พระโขนงเนี่ย จราจรไม่ค่อยติดเลขหมวก ซึ่งจริงๆเลยตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องแสดงตนให้ชัดเจนนะครับซึ่งอ่าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาใส่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงเนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่ เดี๋ยวใช้ดูครับไม่มีเลขหมวกเลยนะ
อ่า อ่าใส่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงเนี่ยเพื่อให้เห็นซึ่งมันปิดบังป้ายชื่ออยู่ละ
แต่ละนาย อ่า
อ่าตรงเนี้ยก็น่าจะมีเลขหมวกซึ่งเปรียบเทียบกับ
ใช่
อ่าเจ้าหน้าที่จราเจ้าหน้าที่หมวกทอง
นะครับ
ของสน.พระโขนงเนี่ย
เนี่ย
จะมีเลขหมวกชัดเจนทุกคนเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนพื้นแน่นอนชัดเจนว่าเป็นสสนพระโขนงแล้วก็มีเลขหมวกชัดเจน
ใช่ ใช่ แต่นี่ไม่มีเลขหมวกเลยเออแล้วปิด
อ่าใช่ซึ่งจริงๆเลย
ปิดปิดเอาเสื้อปิดอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นชื่อ
แต่คือที่สงสัยอ่ะคืออยู่สอนอเดียวกัน
ใช่ไหม เนี่ยยกตัวอย่าง
ผู้บังคับบัญชาไม่มีนโยบายเหมือนกันเหรอหรือว่าแต่ละแผนกเป็นเอกเทศโดยที่ไม่มีผู้กำกับ ควบคุมหรือยังไงครับ
อ่า
อ่า
นี่ภาพชัดเลยนะครับหนึ่งขั้นเนี่ยไม่มีเลขหมวดเห็นไหมใส่เสื้อไม่มีมองไม่เห็นชื่อพูดง่ายๆอ่ะ
นี่มีมีเนี่ยมีตรงเนี่ยตรงป้ายวัดสะพาน
นะครับ นะครับ
อ่าแล้วก็มีคนสูงๆแต่เลขไม่ครบนะหกหกอะไรเนี่ยแต่คนนั้นอ่ะโอเคนะเวลาเรียกตรวจประชาชนอันนี้ผมชื่นชมนะครับ
อ่า เพราะต้องไปที่ทางหน้าเปิด
คนอ่า ไม่ไม่คือเขาก็ใช้คำพูดคำจากับประชาชนเนี่ยดีนะแล้วก็แนะนำสื่อสารกับประชาชนได้ดีด้วย
เปิดไหม หกหกนี่ครับเสื้อไฟสองหน้าผมเนี่ย
เหรอ
เออ
อ่าแต่อ่าแล้วก็ไอเนี่ยตรวจค้นเสร็จเขาก็ตะเบะนะ
อืม
ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือ อ่าวันนั้นที่ผมเจอนะ
อืม
อ่าผมถือว่าผมชื่นชมนะในลักษณะนี้
ครับไม่มีเลขหมวกเลยครับทุกคนเลยมีไม่มีไม่กี่คนเองสองคนสามคนได้อยู่ที่มีเลขหมวก
ใช่ใช่
นอกนั้นก็ไม่มีเลขหมวก
ใช่ใช่แล้วจริงๆเลยอ่ะอ่า
ครับ
สารวัตรเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่พื้นที่ในสอนอเนอะ
อืม
จริงๆอ่ะหัวหน้าผู้ควบคุมด่านอ่ะน่าจะต้องมาอยู่ที่ด่านละ
ใช่แต่ไม่มีใช่ไหม
อ่า ไม่มีครับมีใหญ่สุดก็
เนี่ย
สุเมธธารศักดิ์
เนี่ยครับอ่ะ อ่ะดูครับดู
เนี่ยยังงงเลยนะเนี่ยเห็นไหมอย่างเนี่ยรปภเนี่ยเขาเลิกงาน
อืม อืม
อ่าใช้ดุลพินิจยังไงในการเลือกว่าจะตรวจคันไหนไม่ตรวจคันไหน
อืม อืมใช่ มันต้องมีเหตุก่อนนะมีเหตุควรเชื่อก่อนที่สงสัยก่อนนี่ ผมก็รู้ว่าเขาหาเหตุยังไงนะรปภเงี้ยน่ะ
เนี่ยเออรปภเนี่ยซึ่งบริษัทพวกเนี้ย เขาตรวจมีการตรวจฉี่ตลอดนะ
อืม
อ่า เขาเข้มงวดด้วย
ใช่
อ่าถ้ามีฉี่ม่วงฉี่ม่วงนี่เขาให้ออกอย่างเดียวเลย อย่างเห็นนะอ่าอ่าหมวกไม่ใส่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอืม อ่า <coughs> ดุลพินิจใช้ดุลพินิจยังไง
สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ เป็นจราจรสนพระโขนงแล้วครับครับคุณผู้ชมครับ
โอเคนะอ่าเนี่ยอย่างนะน่าจะหมวกหกหกอ่ะเมื่อกี้ก็ตรวจค้นเสร็จเขาก็ตะเบะนะอันนี้ เอ้ไม่ใช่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 หกหก ไม่ใช่หกหก
ว่าไม่ผมก็ว่าอยู่นะ
อ่า
อ่ามีเป่าแอลกอฮอล์ด้วยครับที่นี่เขาเป่าแอลกอฮอล์ด้วยนะ
เป็นการเป่า
อืม
ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นการเป่าเบื้องต้นนะ ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เห็นเครื่องตรวจวัด
หกล้อสิบล้อเยอะมากครับที่นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ใช่
อันตรายนะรถเบรกรถสิบล้อนี่ต้องเบรกระยะไกลนะครับไม่ได้ระยะชิดนะ
จริงๆเลยอ่ะถ้าผมนะผมจะเลื่อนไปอยู่ก่อนท้ายซอยห้าสิบนะ
ใช่เพราะตรงนี้จะเป็นสะพานนะ
อ่า ก็คือเอาง่ายเขาเห็นแต่ไกลอ่ะเขาลงสะพานมาเขาจะเห็น
ตรงนี้มันจะเป็นสะพานเห็นไหมพี่ท่านผู้ชม
เขากำหนดระยะปลอดภัยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เห็นไหมครับ มันต้องมีระยะครับระยะเบรกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรเนี่ยเพื่อเห็นลงมาเห็นด่านนะครับ แต่นี้จะเป็นสะพานนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นสะพานลงมาเนี่ยครับ นะครับเป็นสะพานลงมาท่านผู้ชมเห็นไหม รถพ่วงนี่เยอะมากครับ ถ้าทับมอไซค์มาชนมอไซค์มาจะทำไงเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยลงจากสะพานมาก็เจอเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วบนสะพานนี่ก็มืดนะครับไม่ไม่ได้สว่างนะบนสะพานเนี่ยเห็นไหมครับ มืดมากนะ นะครับ ครับ นี่ครับ รถหกล้อสิบล้อนี่เยอะมากครับท่านผู้ชมนะครับตามหลังมาเนี่ยครับนี่ นะครับยาวเลยรถติด นี่ครับ ขับเบาๆนะครับสิบล้อครับก็ระวังเลยนะครับระวังเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ อย่าไปเกี่ยวเจ้าหน้าที่เอานะครับตายเลย นะครับภาษีเรา ภาษีเรานะครับ ครับก็ดูดูเจ้าที่ด้วยนะครับอย่าไปชนเจ้าที่อีก โอ้โหเยอะมากครับสิบล้อนะครับหกล้อสิบล้อนี่โอ้โหเต็มเลยตรงนี้ อ่าสวัสดีสมาชิกครับอ่าจราจรสน.พระโขนงครับ ผู้ควบคุมด่านนะครับพันตำรวจโทสาธิตนะครับไม่ไม่เจอนะครับไม่เห็นนะครับเนี่ย เดี๋ยวไว้ดูชื่อนะครับเนี่ยครับ เจอท่านสุเมธคนเดียวนะครับ ชื่อผู้คุมด่านไม่เห็นนะครับ ไม่ไม่ไม่เจอนะครับคนคุมด่านเนี่ยไม่เจอนะครับ ถ้ามีป้าจิตแล้วไม่อยู่แล้วครับป้าจิตทำไมครับ เนี่ยครับอ่ะดูนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วครับอ่าผ่านมาเจอครับนี่จราจรสน.พระโขนงครับที่เก่าครับ อยู่วัดหัวสะพานครับตรงนี้วัดหัวสะพานนะครับหน้าวัดหัวสะพานเลยครับ มาจากคลองเตยรถไฟสายเก่าครับเส้นนี้เส้นคลองเตยรถไฟสายเก่าครับ นะครับ ทะลุออก สมุทรปราการได้ครับตรงนี้ออกบางนาได้ครับ นะครับ ทางนี้ก็จะไปสมุทรปราการเนี่ยครับไปบางนา ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับก็ออกคลองเตยครับ เอามาดูครับทำงานครับโอ้โหสิบล้อดู นะครับ ว่าอันตรายเลยครับเนี่ย แล้วรถลงสะพานมาเนี่ยครับ ต้องชะลอเบรกนะครับเนี่ย ต้องชะลอนะครับเนี่ย แล้วรถพวกหกล้อสิบล้อเนี่ย
ไปละ อ่าจอดรถไม่ค่อยดี อ่าไม่ใช่อะไรจอดเดี๋ยวรถเอาไปกิน
นะครับ เนี่ยโอ้โหสิบล้อมาเลยครับ อันตรายมากครับ แต่ผมให้ดูเนี่ยครับถนนเนี่ยเลนเดียวครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีนะครับสิบล้อครับ สองฝั่งนะครับถนนเลนเดียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวนไปสวนก็มาครับเจ้าหน้าที่ก็ยืนอยู่ข้างกลวยนะครับแต่บางเส้นเนี่ยรถก็วิ่งสวนไปสวนก็มาครับ โอ้โห กลัวครับ กลัวล้อเนี่ยล้อรถเนี่ย กลัวโดนเกี่ยว เกี่ยวมานี่โอ้โหดูไม่จืดเลยนะครับผมบอกเลยเนี่ย อันตรายมากครับสิบล้อ มึงอ่ะไม่มีอะไรทำเหรออ่ะไม่ชอบเสียเข้ามาดูทำไมครับ นะครับ มึงรู้ไงกูไม่มีงานทำ อ่ะ กูมีงานทำ นะไม่ชอบอย่าเสือกเข้ามาดูครับออกไปเลยนะ มึงเข้ามามึงอ่านกฎก่อนนะกูมีกฎให้อ่าน นะ กูไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขากูอยู่กูถ่ายอยู่ บนฟุตบาทแหกตาดูนะก่อนที่มันจะพูด นะไอ้แก๊งหางพระครู นะ แหกตาดูก่อนกูไม่วุ่นวายอะไร กูไปพูดคุยกับเจ้าที่ไหม นะ อย่างโง่ครับนะอย่าไปกบในกะลานะพิมพ์เข้ามาดูด้วยเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาดูด้วย นะกูไม่วุ่นวายอะไรใครกูไม่นำเสนอให้ประชาชนนี่นะครับ นะ นะ แก๊งหาปลาทูเนี่ยที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย ก่อนคอมเมนต์มามึงดูดูด้วยนะดูด้วยนะ โง่แล้วอวดฉลาด วันหลังมึงเอาหน้าจริงเข้ามาเดี๋ยมึงอย่าเฟซบุ๊กปลอมมาเดี๋ย มึงกล้าเปล่า หน้ามึงยังไม่กล้าเอาเข้ามาเลยปัญญาอ่อน เสียเข้ามาดูไม่ชอบ กูไม่ได้เชิญให้มึงเข้ามาดู ฝากไว้คิด กูให้ดูการทำงานของเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะ นะ กู กูไปรบกวนตรงไหน ได้กับพิมพ์พวกมึงอะได้กับพิมพ์แต่ไม่เคยสร้างสร้างสรรค์อะไรหรอก กูไปยุ่งอะไรเขามึงบ้าเปล่าฮะ กูไปยุ่งอะไร กูไปยุ่งอะไรกูถามหน่อยกูถามหน่อยมึงพิมพ์ไปเดียวกูไปยุ่งอะไร ฮะ กูไปขัดขวางตรงไหน มึงเป็นศาลเหรอมึงตัดสินกูเนี่ย ปัญญาอ่อนโน่นเจ้าที่ทำงาน เลอะเทอะเลอะเทอะ สัญญาณเน็ตหลุดครับ นะดูด้วยนะ มึงดูเนี่ยนี่กูยืนอยู่ไหนนี่กูยุ่งว่าอะไรเขากูอยู่คนละฝั่ง นะ ไม่ชอบเสือกเข้ามาดู ไม่ได้เชิญให้มาดู น้องอย่าไปสนใจมันนะครับพวกนี้ นะ อ่ะสวัสดีครับอ่านดูต่อครับจราจรสน.พระโขนงครับ บริเวณนี้นะครับก็ระมัดระวังครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ เส้นลงจากสะพานมานะครับนะครับหน้าวัดสะพานก็ระมัดระวังนะครับ บริเวณนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่กั้นจุดตรวจเกียบทุกวันนะครับ นะครับแล้วแต่เวลานะครับนะครับก็ขับรถก็ระมัดระวัง นะครับ เราก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับอย่าไปด่าทอเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บสิบสี่ครับ นะครับ นะ ไอ้พวกแก๊งหางพระครูก็ปล่อยมันไปครับไอ้พวกนี้มันจะข้างกายครับ ฮะญาติพี่น้องมึง ก็รู้อยู่ญาติพี่น้องมึงทำไม่ได้ไง พวกนี้มันแก๊งหางพระครู ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่เข้ามาดู เฟซบุ๊กกูไม่ได้ชวนให้มึงมาอยู่ข้ามไปเลย นี่ครับ อ่ะดูครับการทำงานเห็นไหมรถโล่งแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่พอไม่มีรถเริ่ม โล่งเลย ออกจากสะพานมาก็ไม่มีอะไรกั้นนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ โหเนี่ย วิ่งมาอย่างนี้ตายเลยดิ อันตรายมากครับเห็นไหม โอ้โหเล่นแซงแซงขวาไปเลย
ถ้าสิบล้อแซงดีแล้วถ้าตำรวจตั้งด่านอยู่แล้วรับรองกวาดกวาดกันหมดเลย
เออ โคตรอันตรายเลย
นี่ดวงดีจริงเลย ดวงดีมากดวงดีมากไม่ไม่เจอรถพ่วงกวาดไป
นี่ครับ อ่าสวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วครับ ตอนนี้วสิบสี่ครับ
ครับมีเห็บหมามาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ผมก็ด่าไปเมื่อกี้เห็บหมา พวกแก๊งหามาสู้เห็บหมาเดี๋ยวไปบล็อกมันที่หลัง
เห็บหมาเห็บหมา
พวกเห็บหมา
หมาไปเห่าหอนพ่อมึงลงไป ไม่ต้องมาเสือกกับผมเด้อ
เออไม่ได้เชิญให้เข้าไปดู
เห็บหมานะไม่ต้องมาเสือกกับผมเห็บหมานะ ไปเห่าไปหอนพ่อมึงหน่อย
ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกัน จะ
พ่อมึงหาอะไรได้ไม่ได้มึงก็ไปเห่าไปหอนพ่อมึงหน่อย เนี่ยมันเป็นเนินขึ้นมาไงมันเป็นเนินนะ เป็นเนินสะพานเนินคอสะพานพอพ้นคอสะพานปุ๊บพากันมาโกยเอา พากันมายืนดักกลางถนน รถมีแต่รถพ่วงรถสิบล้อทั้งนั้น ไม่ได้กลัวตายกันเลยอ่ะ
นี่ครับอ่ะ
ห่วงไม่ได้จับประชาชน
เห็นไหม
นะ ไม่กลัวตายนะแต่ห่วงไม่ได้จับประชาชน
ตอนนี้ พอสิบสี่แล้วครับตั้งนานแล้วครับตั้งนานแล้วครับ
เออ
นี่เห็นไหม กระสายนี่ก็ไม่ต้องรัดแล้วครับ
อ๋อมันมีมันมีเห็บหมาที่มีเห็บหมามาสองตัว ขี่รถมาตำรวจ ขี่รถมามองหน้าผมแต่ตำรวจไม่เรียกนะ รถคันนั้นกระจกไม่ติดหมวกกันน็อกไม่ใส่ขี่มาสองคน ตำรวจแล้วก็มามองหน้าผมขี่ไปแล้วก็วนกลับเข้าวัดใหม่แล้วก็ออกตรงนี้อ๋อมาจอดอยู่ตรงนี้มามองหน้าผมแต่ตำรวจไม่เรียกพูดนะ
อืม ขับรถอะไรเสื้ออะไร
ฮะ
ขับรถอะไรมาเสื้อเสื้ออะไร
มอเตอร์ไซค์
จ้ะ เสื้อสีอะไร
สีสีน้ำตาล
ครับ หมาเยอะครับ
เนี่ยรถพ่วงรถบรรทุกเขาวิ่งเห็นไหม เนี่ยถ้าเจอไอ้พวกอย่างนี้เมื่อกี้ตั้งด่านเห็นไหม
โอ้เขาไม่จับหรอกครับรถพ่วงอะครับ
กวาดไปกินหมดเลยเนี่ย
เขาเรียกกับมอไซค์ครับ
กวาดไปกินหมดเลย
ตรงนี้เขาเรียกกับมอไซค์ครับ
โอ้เอามอเตอร์ไซค์มาคน
ไม่กล้าเรียกรถพ่วงครับโอ้เรียกมาก็เรียบร้อยครับเนี่ยรถติดขนาดนั้นรถเยอะ
นู่นป้ายร้อยห้าสิบเมตรเอาไปตั้งไว้ข้างในหมด
ป้ายร้อยสิบเมตรอยู่ข้างในนู่น
โอ้ยบ้านไหนพระสอน แล้วบ้านไหนสอนพระเห็ด เอาไปเลย ที่เป็นไปตั้งไว้ข้างในผมว่าไร้ซ้อนมากเลย
มันจะมีใครเห็นนะป้ายร้อยสิบเมตรอยู่ข้างใน วอสิบสี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ เดินทางต่อนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ
ป้ายร้อยห้าสิบเมตรเอามาตั้งไว้ข้างในนู้น แต่ป้ายแจ้งเตือนข้างหน้าไม่มีแต่พากันไปยืนดักเอา จราจรสนพระโขนงเท่านั้นที่ทำได้ที่อื่นเขาไม่กล้าทำหรอกครับ
อ่ะก็มีภาพพี่
ที่อื่นเขาไม่กล้าทำแต่จราจรพระโขนงเขาทำได้
อ่ะ วอสิบสี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ ไม่มีอะไรแล้วเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วบริเวณนี้
ป้ายร้อยห้าสิบเมตรเล็กมาก สงสัยไม่มีงบประมาณ
ที่อื่นเขาอันไม่เลอะเลยใช่ไหม
สอนออื่นเขาแผ่นเบลอเบล่าแต่นี่โอ้โหเล็กมากท่านจะมองไม่เห็นและที่นำซ้ำเอาไปตั้งไว้ข้างในดูใครจะวิ่งผ่านเอาเอาป้ายร้อยห้าสิบเมตรไปตั้งไว้ข้างใน หน้าด่านอยู่นู่นหน้าด่านอยู่นู่นแต่เอาป้ายร้อยห้าสิบเมตรไปอยู่ข้างใน
เห็นไหม
โอ้ยวันใดสอน
ไม่รัดอะไรด้วยนะน่ะดูเห็นไหมอันตรายปะล่ะ ถ้าเป็นประชาชนก็โดนจับเนี่ยไม่รัดของสิ่งของอ่ะ
สงสัยมาทั้งโรงพักอ่ะจราจรมาทั้งโรงพัก
โอ้มาเยอะน่าจะหมดโรงพักแหละ จราจร
สุดยอดครับ
เห็นไหมเดี๋ยวผมมาให้ดูดิ ถ้าเป็นประชาชนที่รัดไม่ได้นะผมบอกเลยนะครับเนี่ยโดนจับนะครับ มันคกไม่รัดสิ่งของเนี่ย
พี่พี่ว่าผมเป็นหมาตำรวจเหรอครับ
ว่าใครครับ
ใคร
เอาผมเอ่ยชื่อใคร
เมื่อกี้ผมมาตรงนี้ใช่ไหมผมมาตามน้อง
ผมบอกขี่วนไปนู้น
เอ้ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะ
ก็เนี่ยผมจอดอยู่ตรงเนี้ยพี่พี่หันกล้องมาทางผมแล้วพี่บอกว่า
ผมบอกขี่วนไปนู่นผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
แล้วพี่บอกว่าหมา
มันไม่มันไม่ไม่ใช่คุณเลยเขานี่เขาด่าอยู่ในไลฟ์นี่
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจอดผมจอดอยู่ตรงเนี้ยพี่บอกหมาตำรวจผมว่า
ไม่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วกล้องก็ไม่ได้จับพี่ด้วย
อ่า
ผมออกมาตามน้องที่วัดเนี่ยน้องผมอยู่วัดเนี่ย
พี่ก็คงชอบพี่ชอบเข้าใจผิดอะไรเขา
แล้วผมไม่รู้ ผมไม่รู้
ไม่พี่หันมาไงแล้วพี่บอกเป็นหมาตำรวจผมเฮ้ยเฮ้ยหมาตำรวจอะไรวะ
เขาด่าในนี้ อ๋อเขาไม่ได้มาพี่
พี่ขี่ไปนานแล้วพี่ขี่ไปนานแล้ว
ใช่ใช่น้องมันบอกไงบอกเฮ้ยเฮ้ยเขาด่าผมก็บอกเมื่อกี้นะ
เขาเขา
เอ้า
ทักมาอยู่เนี่ย
เขา หูผิดหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้าผมบอกว่าพี่เป็นหมาตำรวจผมต้องชี้ไปหาพี่ใช่ไหม
อ่า
ผมก็งงไอ้เหี้ยกูเพิ่งขี่ออกมาจากวัดเองนี่หว่าพี่มาบอกผมก็เลย
มันมีมอเตอร์ไซค์สามคันก่อนที่พี่จะมา
อ่า
มีผู้ชายคนนี้เสื้อสีดำ
ใช่ผมก็เลยงงเฮ้ย
แล้วก็มีผู้ชายสองคนเสื้อสีดำกับเสื้อแขนยาว
ไม่มันมันมันอยู่หน้าบ้านผมไงผมก็แค่อยากรู้เฉยว่าขี่
เออมันไม่มีอะไรหรอกก็คงเจ้าใครผิดกับ
นั่นแหละ
ใช่ใช่
พี่นะถ้าถ้ามีอะไรก็ขอโทษด้วยกันอ่ะแค่นั้นอ่ะพี่
ได้ได้พี่
มันไม่มีอะไรหรอก
ใช่ผม
อ่า
บ้านผมอยู่ตรงนี้พี่ผมก็เลยมาลงไปไง
แต่แต่แต่ประเด็นแต่ประเด็นคือผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ครับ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 
มันไม่มีอะไรหรอก
ไปแล้วครับ
นี่ครับไม่มีรัดอะไรเลย
เขาด่าต่อ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไปหน้าสอนอต่อ
ไม่มีอะไรมันก็ เขาคงเข้าใจผิดแหละแหละ อ่ะงั้นขออนุญาตจบไลฟ์
ไอ้ไอ้คนที่บอกน่าจะเข้าใจผิด
เพียงแค่นี้ใช่